คาราบาวคัพรอบ 2 กลายเป็นค่ำคืนสุดดราม่าของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังทีมรักบุกไปพ่ายจุดโทษสุดช็อก ต่อกริมสบี้ทาวน์ทีมจากลีกทูด้วยสกอร์รวม 11-12 หลังเสมอกันในเวลา 90 นาที 2-2 เมื่อคืนวันพุธที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ถูกพูดถึงอย่างหนักกลับไม่ใช่แค่การตกรอบ หากเป็นภาพของรูเบน อโมริม กุนซือชาวโปรตุเกสที่ถูกจับได้ว่าไม่กล้ามองช่วงดวลจุดโทษของลูกทีม โดยเจ้าตัวเลือกไปหลบซ่อนตัวอยู่ด้านหลังสตาฟโค้ชแทนการยืนลุ้นอยู่ข้างสนาม ทันทีที่ภาพถูกเผยแพร่ออกมา บรรดาแฟนบอลแมนยูต่างเดือดระอุในโซเชียล หนึ่งในคอมเมนต์ที่ถูกแชร์ต่อกันอย่างมากคือ การเปรียบเทียบกับตำนานผู้จัดการทีม อย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน โดยแฟนรายหนึ่งโพสต์บน X ว่า เฟอร์กี้เคยจ้องเกมดวลจุดโทษนัดชิง UCL แบบไม่กระพริบตา แต่อโมริมกลับเลือกหลบตอนไม่ใช่แม้แต่เกมใหญ่ แค่รอบ2ลีกคัพกับกริมสบี้เขายังไม่กล้าดู อีกหลายเสียงเสริมว่าอโมริมกำลังซ่อนตัว และพยายามปิดบังใบหน้าจากกล้อง มันสะท้อนถึงความกลัวชัดๆ ไม่เคยเห็นผู้จัดการทีมแมนยูคนไหนทำแบบนี้มาก่อน ความรู้สึกขี้ขลาดถูกส่งต่อถึงนักเตะ มันคือเรื่องตลก ไล่เขาออกไปเถอะ ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ ไม่เพียงทำให้แมนยูต้องตกรอบฟุตบอลถ้วยเล็ก แบบสุดเจ็บปวด แต่ยังกลายเป็นชนวนกดดันอย่างหนัก ต่อเก้าอี้กุนซือของอโมริม ที่ตอนนี้กำลังถูกจับตามองจากทั้งสื่อและแฟนบอลว่า อาจไม่เหมาะสมกับการนำทีมระดับปีศาจแดงสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการตกรอบคาราบาวคัพในครั้งนี้ ไม่ได้เสียหายแค่ในแง่ผลงาน แต่ยังเป็นรอยแผลใหญ่ในศรัทธาของแฟนบอลที่มีต่อกุนซือโปรตุเกสรายนี้ด้วยแฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ